ไอ้เหี้ยกูจะกิน
มาตรงนี้นะมาตรงนี้นะมาตรงนี้
เอาหนึ่งสองสามเย็ดคกกุ้งแม่น้ำ
เหี้ยเอ้ยวิ่งเข้าไป3 ขีดกว่า โอ้โห
ตัดเรื่องเวลาก้อนบอลเนี่ย
โอ้ยนี่ครึ่งตัวนะในคำเดียวนะ
เรื่อยๆต่อด้วยมันเนี่ย
อัดเข้าไปดิ เมื่อยกรามเลย
วินนี้
เยี่ยมนะ
มันกุ้ง
บวกให้
เดี๋ยวเจอวาซาบิ แบบสุด เดี๋ยวเอาคำเลย
เอาดิ
ต่อเลย
ถ่ายวิดีโอหน่อยไม่เหมาะ ผมก็ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
กูจะเอา
อะไรวะมาทีหลังแดกหมดละ
อ้าวมึงท้าไหม กูจะเอาลิ้นเลีย หัวกุ้งอะไรเหี้ย แม่งโอ้ยเจ็บเท่ ใหญ่มากพ่อแม่ใหญ่อะ
สองคำหมดครับกุ้งตัวเหี้ยนี่ตัวเดียวเหี้ยตัว6 ขีด
หม่อมถนัดแดกเว้ยไม่ได้หม่อมถนัดกิน
ดูเสื้อด้วยดูเสื้อด้วย กิน
สุดยอด